T-50 Golden Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่และฝึกบินที่พัฒนาโดยบริษัท KoreaAerospaceIndustries KAI ร่วมกับบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกาถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการบินเกาหลีใต้ที่สามารถสร้างเครื่องบินขับไล่ไอพ่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยได้ด้วยตนเอง เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการฝึกนักบินก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การขับเครื่องบินรบขั้นสูง เช่น F-16 หรือ F-35 แต่ในขณะเดียวกัน T-50 ก็สามารถติดตั้งอาวุธและใช้ในภารกิจต่อสู้จริงได้เช่นกัน ลำตัวของ T-50 มีความเพรียวลมและใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อเพิ่มความคล่องตัว มีระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ห้องนักบินใช้ระบบจอแสดงผลแบบดิจิทัลทั้งหมด ทำให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและชัดเจน การออกแบบยังได้รับแรงบันดาลใจจาก F-16 ทำให้มีรูปลักษณ์ที่ดูทรงพลังและมีสมรรถนะใกล้เคียงกับเครื่องบินรบจริง เครื่องยนต์ที่ใช้ใน T-50 คือ General Electric F404 ซึ่งให้แรงขับสูงถึง 17,700 ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 1.5 หรือประมาณ 1,837 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเครื่องบินฝึกบิน ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-Wire ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถบังคับเครื่องได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่าจะในสภาพการบินแบบความเร็วสูงหรือในมุมโค้งที่แคบก็ตาม นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้หลายชนิด เช่นปืนกล 20 มิลลิเมตร ระเบิดนำวิถีและจรวดอากาศสู่อากาศทำให้สามารถแปลงสภาพเป็นเครื่องบินขับไล่เบาในภารกิจทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ T-50 Golden Eagle ยังถูกพัฒนาออกมาเป็นหลายรุ่นย่อย เช่น TA-50 ซึ่งเน้นภารกิจฝึกและการรบเบาและ FA-50 ซึ่งเป็นรุ่นรบเต็มรูปแบบที่สามารถปฏิบัติการต่อสู้จริงได้ มีการติดตั้งเรดาร์ควบคุมการยิงขั้นสูง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และสามารถใช้จรวดนำวิถี AIM-9 Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถี JDAM ได้รุ่น FA-50 ได้รับความนิยมในหลายประเทศ เช่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไทย และโปแลนด์ เพราะเป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนต่ำกว่าเครื่องบินรบขนาดใหญ่ แต่ยังคงรักษาสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในสนามรบ ในประเทศไทย T-50TH ถูกนำเข้ามาใช้งานโดยกองทัพอากาศไทย เพื่อตอบโจทย์การฝึกนักบินก่อนเข้าสู่เครื่องบินขับไล่ขั้นสูง เช่น JAS 39 Gripen และ F-16 การใช้งานของ T-50 ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝึกบินและยังเพิ่มความปลอดภัยในการฝึกอีกด้วย เนื่องจากมีระบบจำลองสถานการณ์ทางยุทธวิธีที่สมจริง นักบินสามารถฝึกการรบการหลบหลีกและการใช้อาวุธได้เหมือนในภารกิจจริง การตอบสนองของเครื่องบินรวดเร็วและมีความมั่นคงสูง ทำให้นักบินสามารถเรียนรู้วิธีควบคุมเครื่องรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดีไซน์ของ T-50 ยังเป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามเฉียบคม สีของเครื่องบินมักเป็นแบบทูโทนขาวน้ำเงินหรือเทาเงิน ให้ความรู้สึกของความเร็วและพลัง เครื่องบินรุ่นนี้ยังถูกนำไปใช้ในทีมแสดงการบินผาดโผนของเกาหลีใต้ที่ชื่อว่า Black Eagle ซึ่งใช้ T-50 ในการแสดงบินที่งดงามและซับซ้อนจนได้รับเสียงชื่นชมจากทั่วโลก การเคลื่อนไหวของเครื่องบินในอากาศมีความแม่นยำสูง และสร้างร่องรอยควันสีขาวดำที่เป็นเอกลักษณ์ T-50 จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินฝึกธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการบินของเอเชีย เครื่องบินลำนี้เปิดโอกาสให้ประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศในราคาที่เหมาะสมสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงได้ ความทนทานความแม่นยำและประสิทธิภาพในการรบของ T-50 ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เบาที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก และยังคงเป็นเครื่องบินหลักในการฝึกและปฏิบัติการของหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนถึงปัจจุบัน